ความขึ้นลงของชีวิตนั้นเป็นสิ่งธรรมดาหรืออย่างน้อยขอให้เรามองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อเราจะได้สบายใจอยู่ได้ในทุกฐานะ ความสบายใจนั้นเป็นทรัพย์อันแท้จริงของมนุษย์ ทรัพย์ยศสรรเสริญนั้นเป็นสิ่งสมมติกันขึ้นไม่ใช่สิ่งแท้จริงแต่ประการใด ใครไขว่คว้าหาสิ่งเหล่านี้ด้วยคิดว่าจะให้ความสุขอันแท้จริงแล้วก็ต้องผิดหวังทุกรายไป ความสงบต่างหากเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขอันแท้จริงของมนุษย์ ในหมู่โจร ย่อมยกย่องสรรเสริญโจรที่ปล้นได้เก่ง ในหมู่นักมวยหรือคนชอบมวยย่อมนิยมยกย่องนักมวยที่ชกได้เก่ง สามารถทำลายคู่ต่อสู้ให้แพ้พิการไปได้ ทั้งโจรและนักมวยได้ชื่อเสียงและเกียรติในพวกของตนเพราะประทุษร้ายผู้อื่น เกียรติและชื่อเสียงทำนองนี้เป็นที่รังเกียจของบัณฑิตผู้รักสงบและสรรเสริญการไม่เบียดเบียน เหมือนการชนไก่กัดปลาและชนวัวซึ่งมาในนามของอะไรต่างๆสุดแล้วแต่จะอ้าง แต่ที่แท้ก็คือการเบียดเบียนสัตว์เพื่อความสนุกเพลิดเพลินของคนเขา ที่หาความสุขจากความทุกข์ของสัตว์อื่น มวยนั้นมาในรูปของกีฬาแต่ก็คือการยอมให้มนุษย์เบียดเบียนกันโดยเอาชื่อเสียงและสินจ้างรางวัลเป็นเครื่องล่อ พ่อพูดเช่นนี้เหมือนเป็นคนทวนกระแสโลกและสอนให้ลูกเป็นเช่นนั้นด้วย แต่ลูกต้องไม่ลืมว่า พ่อกำลังพูดกับลูกเรื่องสัจธรรม ซึ่งเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วย่อมนำไปสู่ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่ความสนุกความเพลิดเพลินอันฉาบฉวย ซึ่งคนส่วนมากหลงกันอยู่ สัจธรรมและเหตุผลอันแท้จริงย่อมเดินสวนทางกับมติมหาชนหรือสามัญสำนึกของมหาชน เพราะคนส่วนมากมองอะไรเพียงผิวเผินฉาบฉวยหาได้มองอะไรอย่างลึกซึ้งถึงแก่นของมันไม่ โลกจึงจมอยู่ในห้วงทุกข์และสับสนวุ่นวายเพราะไม่รู้สัจธรรม โลกจึงฟูขึ้นเพราะลาภยศสรรเสริญสุข และฟุบลงเพราะเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของโลกธรรม หวั่นไหวสั่นคลอนเพราะโลกธรรม แต่สาวกของพระอริยะย่อมสำเนียกรู้ตามความเป็นจริงว่า โลกธรรมแปดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มันจึงครอบงำจิตของท่านไม่ได้ ท่านวางเฉยต่อโลกธรรม นั่นเป็นอุเบกขาที่นำไปสู่ความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง จิตที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง ขอให้ลูกสนใจต่อเรื่องเหล่านี้ไว้บ้าง เพราะจะได้ไม่หลงโลกและไม่ถูกเขี้ยวของโลกมันกัดเอา ขอให้ลูกแน่ใจว่า สุขทุกข์ดีชั่วเศร้าหมองหรือผ่องแผ้วเกิดที่ใจของเราก่อน ใจเล่าก็กลับกรอกวอกแวกไม่ค่อยมั่นคงแน่นอน จึงทำให้เราเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเศร้าหมองเดี๋ยวผ่องแผ้ว แต่ดูเหมือนว่าความทุกข์และความเศร้าหมองจะมีมากกว่า ทั้งนี้เพราะคนส่วนมากไม่รู้จักการอบรมจิตให้รู้เท่าทันอารมณ์และวางเฉยต่ออารมณ์เสียบ้าง ปล่อยให้จิตรับอารมณ์ไว้มากและไม่รู้จักปล่อยวาง ดูดซับเอาอารมณ์ทุกอย่างไว้แล้วไปหมักหมมอยู่ในจิต เหมือนรถหรือเรือที่บรรทุกของหนักเกินไปโดยไม่รู้จักทิ้งสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์เสียบ้าง ทำให้อยู่ในสภาพโอเวอร์โหลด ซึ่งถ้าเป็นเครื่องบินก็อันตรายมากอาจตกและตายกันหมดทั้งลำ กรณีการฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ ขาของคนที่ต้องใช้ยืนเดินก็เหมือนกัน ถ้ารับน้ำหนักมากเกิน คือเจ้าของขาเป็นคนอ้วนเกินไปก็มักจะปวดเข่าปวดขาได้ง่ายเพราะรับน้ำหนักเกินอยู่ตลอดเวลา ข้อเข่าจะเสื่อมเร็ว จิตของคนเราก็เหมือนกัน ถ้ารับเอาความทุกข์ความเศร้าหมองไว้มากก็จะเกิดสภาพโอเวอร์โหลดทางจิตขึ้น ทำให้จิตกระวนกระวายไร้ความสุขสงบ จึงควรมีอุบายถ่ายเทสิ่งเหล่านั้นด้วยอุเบกขาธรรม คือการวางเฉยต่ออารมณ์สุขทุกข์ คือไม่รับอารมณ์เหล่านั้นไว้ ถ้าจำเป็นต้องรับไว้ก็ให้เป็นการชั่วคราวแล้วรีบเอาลงเสีย ความสุขเป็นสภาพเบากว่าความทุกข์เหมือนการบรรทุกสำลี ส่วนความทุกข์เหมือนการบรรทุกหิน สำลีก็เถอะถ้ามากเข้าก็หนักเหมือนกัน ทางที่ดีกว่าคือไม่บรรทุกอะไรเลย ปล่อยจิตให้ว่างไม่สุขไม่ทุกข์ สุขหรือพอใจก็ฟุ้งซ่านไปอย่างหนึ่ง ทุกข์ก็ฟุ้งซ่านไปอย่างหนึ่ง ตรงกลางระหว่างสุขและทุกข์นั่นแหละดีที่สุดนั่นก็คืออุเบกขานั่นเอง การเจริญสติปัฏฐานท่านจึงแสดงเป้าหมายไว้ว่าเพื่อนำออกเสียซึ่งอภิชฌาคือความอยากได้ความพอใจ และโทมนัสคือความเสียใจ ในเรื่องการกินนั้นขอให้ลูกอย่าบรรทุกให้หนักท้องเกินไปจะทำให้อึดอัดเกียจคร้านและไม่มีความสุข มีโทษมากมายตามมาภายหลัง ขณะที่ร่างกายสบายจริงๆก็คือตอนที่ไม่อิ่มและไม่หิว อาหารการกินเป็นเรื่องที่มนุษย์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ขอให้กินแต่พอดี อาหารค่อยๆย่อยหล่อเลี้ยงอายุให้ยืนนานแต่อายุยืนนั้นจะมีคุณก็ต่อเมื่อมีพลานามัยดี ปราศจากพลานามัยและทำอะไรไม่ได้เสียแล้วอายุยืนไปก็ไร้ประโยชน์ เท่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ถ้าลูกทำตามได้บ้างก็ไม่เสียแรงที่พ่อได้พยายามเขียนมา ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความพอดีจะพบแต่ความดีงามเสมอ ด้วยความรักและไว้วางใจพ่อ